สวัสดีครับ วันนี้มาทำอะไรกันคุณ
วันนี้เราจะไปไหว้ปีชงกัน
แม่คุณลูก แล้วก็คุณย่า
พาลูกไปไหว้แก้ปีชงกันค่ะ
ไหนอัปเดตอลิสโตเท่าไหร่แล้ว กี่สัปดาห์แล้วครับคุณแม่
อลิสจะยี่สิบแปดสัปดาห์แล้ว
จะยี่สิบแปดสัปดาห์แล้วคุณย่าว่าไง คุณย่าตัดผมใหม่ ดูหลังคาบ้านใหม่คุณย่า ผมสั้นเป็นทอมบอยเลย ไป เดี๋ยวไปข้างในแล้วค่อยมาว่ากันอีกทีเนาะ อ้าว เข้ามาในศาลเจ้าปู่ย่าแล้ว มีมุมถ่ายรูปเยอะแยะมากมายเลย
เยอะแยะมากเร็วเข้ามาเร็วอลิสแม่อลิส
อ้าว คุณแม่กับอลิสแล้วก็ไปถ่ายคู่คุณย่า ดูสิงโตก่อน เดี๋ยวถ่ายภาพเคลื่อนไหวก่อนนะถ่ายเป็นรูปเดี่ยวให้
มีสิงโตด้วยพาอลิส
สิงโตคุณย่า
อ่า ข้างๆเป็นมังกรด้วยป่าไปถ่ายมังกรกันแม่ ดูมังกรเสร็จปุ๊บแล้วก็ ค่อยถ่ายรูปเดี่ยวให้
มังกร
มาแล้วคุณกระตวย ดูมังกร มังกร
คุณย่าจะพา
และนี่ก็หน้าคุณพ่อ เฮ้ย
เอา
เฮ้ย ทุกคนจะหนีไปไหนกัน
เอาไม่เห็นคุณแม่เลย
ไหนคุณแม่อ่ะ คุณแม่กับคุณพ่อ เฮ้ย อ่ะ แล้วคุณย่าทำอะไรไปยืนอยู่นั่นคนเดียว
พอแล้วพอแล้ว พอแล้ว
เอาล่ะ มาถึงจุดที่เขากำลังจะมาเสริมดวงชะตาแก้ชงกันนะครับ ต้องทำยังไงบ้างคุณแม่
ต้องบริจาค
อืม
ใส่ตรงนี้แล้วก็
อืม นี่ไง
เอา
<laughs> แหม คุณแม่น้องอลิสแก้ปีชงยังไง <coughs> อ่า ได้ชุดแก้ปีชงมา คุณย่าเสริมดวงไหม
ไม่
ดูของที่ เห็นไหม มีของ สวยๆเยอะแยะเลย อ่า เดี๋ยว ให้คุณแม่แก้ปีชงเสร็จแล้วเรามาถ่ายซ้ำอีกทีนึงนะครับ อ่า ให้คุณแม่แก้ปีชง ฟื้บ จุดธูปเก้าดอก แล้วก็ เข้าบูชาเทพทั้งสาม อืมฮึอืม จากนั้นคุณแม่ก็ต้องไปปัดชงต่อ ปัดตั้งแต่หัวยันไปถึงตรงด้านล่าง เดี๋ยวเขาบอกวิธีปัดอีกทีหนึ่ง
จุดปัดแก้ชงง่ายๆเขาเขียนจุดปัดแก้ชง
ปัดสิบสองรอบ อืม อ่า เดี๋ยวให้คุณแม่ปัดแก้ชงนะ
จับอย่างนี้นะครับ เดินเหนือศีรษะแล้วก็ลูบตามตัวลงไปนะครับ
อืม
ด้านสีทองขึ้นบนนะครับ ให้ถึงปลายเท้างอเข่าย่อตัวก็ได้นะครับ สิบสองครั้งนะครับ ขอปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกจากตัวปัดออกครับลงตรงๆนะครับ
หนึ่ง สอง
เดินมาทางนี้ด้วยก็ได้ครับ
สาม
จะได้เห็นด้านหน้า
ครับ สี่ ขอบคุณมากครับ
ครับ ปัดออกแรงนิดนึงก็ดีครับ
<laughs> คุณแม่หนักท้อง
ท้อง ลูกเก่งๆจับอย่างนี้นะครับ เดินเหนือศีรษะลูบลงตามตัวไปถึงปลายเท้า สองครั้งนะครับ ขอปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกจากตัวออก
อ่า เสร็จแล้ว ปัดชงเสร็จก็นำกระดาษเงินกระดาษทองไปเผาตรงเจดีย์ ไปคุณแม่เป็นไง จากนั้นเราก็จะไปซื้อของเตรียมไหว้ ที่แมคโคร เพราะว่าพรุ่งนี้พ่ออยู่เวร พ่อไม่มีเวลาว่าง พาคุณแม่ไปทำอะไรทั้งนั้น ระวังร้อนนะคุณแม่
ขอให้พบแต่สิ่ง
ใช่ คุณย่าบอกให้คุณแม่อธิษฐานให้พบแต่สิ่งดีๆให้การเงิน
อ่า
ไหลมาเทมาให้ตำแหน่ง
การงาน
ยศของสามีและครอบครัว เจริญเจริญรุ่งรุ่งเรืองในเธอ
ขอให้สามีชื่อเรียกชื่อมาบอกชื่อสามีด้วย
ไปดูสิงโตกันแม่